แปดสองมีอยู่ในสูตรเต็ม เก้าแปดสองนี่ตัวร่อง
ค่ะ
เก้าห้าสองก็ตัวร่อง ในใจอาตมาคือตัวนี้
อืม
มาบ่อยที่สุดคือเจ็ดห้าสองเจ็ดสองห้า
อืม
อ่า แถมเจ็ดเด็กเดินตลอด ตลอดสองสามปี
ค่ะ
ซื้อหวยขาดเจ็ดขาดใจ <laughs> ขาดเก้าเป็นไข้เป็นหนี้เป็นสิน
ค่ะ
ซื้อหวยมีเจ็ดมีเก้าเงินเข้ากระเป๋าล้นเหลือ <laughs> เนี่ยติดเจ็ดติดเจ้าติดเก้าไว้
<chuckles> ค่ะ
แสดงว่างวดนี้อาจารย์ให้วิ่งแปด เด่นแปดสอง อ่า สามโตตามสูตรเต็มคือห้าแปดสองแต่ว่าอาตมาชอบตัวเดิน
อืม
ตัวเดินนี่คือเจ็ดกับเก้าเจ็ดห้าสองตัวเดียวอาตมาชอบตัวนี้แต่ว่าอันนี้คือตัวตรงบ่ต้องกลับอ่าเพียงแต่ว่ากันไผอยากโตดอยากเต็งอยากอยากกลับก็ได้บานี้ตัวร่องมันขาดบ่ได้แปด
อืม
เดินใส่เจ็ด แปดเดินใส่เก้าหาลอตเตอรี่ไว้ทายรางวัลที่หนึ่งเด้อขาดเจ็ดขาดเก้าบ่ได้
อืม ค่ะ อืม
ข้างล่างยกสองมาตัวเดียว ตัวที่อาจารย์ในเบื้องนี้คือ หลักร้อยครั้งที่สอง
เดี๋ยวสิถาม
เลขสามตัวหน้า
สิถามเลขวิ่งให้เพิ่น
หลักร้อยครั้งที่สองเลขสามตัวหน้าเห็นบ่
ค่ะ
เอามาตัวหนึ่ง
จด
เอามาตัวหนึ่งแหละมา อาจารย์คิดไว้แล้วตั้งแต่สูตรอ่าสูตรที่แล้วนี่คือเฮาไล่เลขท้ายเลขท้ายข้างล่างนี่มันห้าหกเจ็ด
จดเลขวิ่ง อืม จดของอาจารย์
อ่าห้าหกเจ็ดบาทที่นี่ ห้านี่มันชนสามสูตรเนาะที่เราเฮ็ดเมื่อกี้นี่มันก็ได้แค่สองห้าชุดเดียว
ค่ะ อืม
ชุดเดียวเลยสองห้าชุดเดียวเลยอ่า
อืม
ชุดเดียวเลย
วิ่ง วิ่งห้าล่างนี่ถ้าถ้าหามาหาสิอยู่หลักใดอาจารย์
วิ่งห้าวิ่งห้าล่าง
หลักโน่
หามาหามาเป็นขี้มันสิอยู่หลักหน่วยแต่ว่าในกำลังมันมันหลักสิบแต่ว่าเลขท้ายขี้เลขท้ายขี้นี่มีสิทธิ์มาหน่วย
หลักหน่วย โอ้ โอ้
นี่คือตัวตรง
ค่ะ
แต่ว่ากลับไว้เนี่ยก็ดี
ค่ะ
เลขเดินเนี่ยบัดนี้ เลขเดินมันเจ็ดกับเก้าส้นตลอดเห็นบ่
อืม
ห้าเจ็ดสองเจ็ดสองเก้านี่คือตัวรองมันแต่ว่าตัวเต็มมันคือแค่นี้ มีห้าแปดสองกับสองห้าแค่นั้นเอง
อืม
แค่นี้บนล่างอ่ะ ตำนี้สรุปให้รวยๆอ่านี่ตำนี้
ค่ะ
นี่คือสูตรเต็มแล้วเด้นี่
ค่ะ สูตรเต็มเนาะค่ะเนาะ
นี่คือสูตรเต็มแล้วยังเหลืออีก สามสี่ สูตรแต่ว่า อ่าคนที่สับสน
ค่ะ <chuckles>
<laughs> อีก สามสี่ สูตรอันนี้สูตรมาร่วมแล้วคือส้นเจ็ดส้นห้า
อืม
แปดส้นกำลังวัน แล้วก็สองสองชนบนชนล่างมันสองสามสี่ สามมาแล้วตัดทิมสี่ดับเหลือสองตัวเดียวสองบนสองล่างเนี่ย
ค่ะอ๋อ
อ่าพอสองตัวนี้ก็มาชนล่างนี่อันนี้อันนี้สองตัวนี้มาล่างอย่างเดียว
อืม ค่ะ
สองตัวนี้มาล่างอย่างเดียว บานี้สูตรข้างบนเฮา มันก็มาบนเนี่ย
อืม
สูตรข้างบนเฮามันก็ เนี่ยเจ็ดบวกห้าได้สองสามสี่งวดที่แล้ว งวดที่แล้วเจ็ดสองสองบวกห้าได้เจ็ดแปดเก้ามันออกเจ็ดสาม
ค่ะ
งวดก่อนมันได้ อ่าหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งบวกหาได้หก นับไปหกเจ็ดแปดมันออกเจ็ดหนึ่ง
อืม
งวดนี้มันได้สองสามสี่ เหลือสองตัวเดียวสองชนบนชนล่าง
อืม
ไผมักวิ่งสองก็ได้มันก็มีแค่นี้ วิ่งหากับสองวิ่งแปดกับสอง อ่าได้เงินอย่างเดียว อ่าก็เลยมันมาร่วมอยู่นี่ในบ้านหาก็ชนสามสูตรเจ็ดก็ชนสามสูตร แต่ว่าตัวเดินมันก็ก็ตัวตรงได้คือกัน
อืม
ตัวเดินมันเจ็ดกับเก้าเห็นบ่แต่ว่าคันในอาจารย์เลือกอาจารย์เลือกตัวตัวพีเด้
ค่ะ
อาจารย์เลือกตัวนี้เพราะว่าตัวเดินมัน
อืม อืม
มันมาตลอดเมียเบิดปีสองปีเมีย
ค่ะ อืม
หวยนั่งหวยหยังกระซังแพ้หวยเดิน
ค่ะ
หวยเดินตัวนี้ได้เดี๋ยวเอาให้เบิ่งอีกที่หนึ่ง อ่ะ สูตรเจ็ดเก้าอาจารย์ จักงวดล่ะเดี๋ยวให้โยมนับเบิ่ง สูตรเจ็ดเก้าอาจารย์เข้าตลอดปี ให้นับเบิ่ง อาจารย์บ่ได้เขียนไหม สูตรเจ็ดเก้าอาจารย์ เนี่ย สูตรเจ็ดเก้า
อืม
เนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาถึง วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเจ็ดเก้า ไม่เสียตังค์เลยคันวิ่งนี่วิ่งแค่เจ็ดกับเก้านี่เอาเงินใส่กระสอบแล้ว
อืม
งวดที่แล้วเจ็ดกับเก้าก็มาศูนย์สามเจ็ดมาเก้าห้า
อืม อืม
งวดที่แล้วเจ็ดกับเก้าก็มาสามเจ็ดสองสามแปดเห็นบ่เจ็ด
เจ็ดก็ยังอยู่เนาะบ่
โย
อืม
งวดนี้ก็เจ็ดเก้าอีก
ค่ะ
<laughs> เฉพาะผู้วิ่งนี่มันสิถือใจเพราะหยังมันไปหลักบ่บ่ตายตัวบางทีไปร้อยไปสิบไปหน่วย
ค่ะ
อ่าผู้ใดมักบนก็เอาแตะบนผู้ใดมักล่างก็เอาแตะล่างอืม อ่านี่เอาเอาจดเอาไว้เอาแคปเอาไว้ไผไผมักก็แคปได้เลยเจ็ดเก้าบ่ต้องแคปก็ได้หรอกไหนๆก็มีแต่เจ็ดแต่เก้า
อืม
อ่าเอาไปใส่เลขกำลังวันก็ได้ คันใส่เลขกำลังวันเนาะมันก็ได้ตัวใดล่ะกำลังวันมันแปด มันก็ได้แปดเจ็ด
อืม
แปดเก้าเห็นบ่
ค่ะ
<laughs> มีสำนี่แปดเจ็ดแปดเก้าเนี่ย
ค่ะ
เนี่ย งวดที่แล้วกำลังวันเอานี่ งวดที่แล้วกำลังวันนี่มันออกน้ำกันเลยศูนย์สามเจ็ดนี่แต่ว่าเบิ่งกำลังวันมันหยัง
อืม
กำลังวันงวดที่แล้ว งวดที่แล้ววันหยังออกวันหยังเนอะออกวันเสาร์เนาะ ออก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 วันจันทร์เนาะ
ค่ะ วันจันทร์ วันจันทร์
เนี่ยกำลังวันสิบห้าเนาะ ห้าสามห้าเจ็ดห้าเก้าเป๊ะวะ มานี่สามเจ็ดเป๊ะวะ
อืม
<laughs> <laughs> เนี่ย บาดนี้งวดนี้ได้บาดนี่แปดศูนย์นี่ดับเลยศูนย์
อืม
แปดสามนี่ก็มันสิมาหลอนนี่จะติดับแล้วแปดห้ามาได้เด้แต่ว่า
อืม
ห้าไปล่าง แปดห้านี่มาได้แต่ว่า มันมันชนบนชนล่างมันมาจังสี่
อืม
ซื้อได้เด้ตัดซื้อได้เด้แต่ว่า ห้า หามันสิมาหลักร้อยเพราะว่ามันอยู่โตที่อาตมาคิดตัวนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันสิอยู่ตัวนี้ ศูนย์บวกห้านี่ได้ห้าหกเจ็ดนี่มันสิอยู่ตัวนี้
อืม
มันก็เลยกลายเป็นหลักร้อยก็หลักสิบ อ่าขันที่มาก็แปด ขันที่มาก็แปดเบิดสิบอ่านี่มันหลายสูตร อ่าเนี่ย เอาเนี่ยเห็นเห็นเห็นเลยนี่งวดที่แล้วนี่บ่ต้องเอาหยังหลาย
กำลังวัน กำลังวันเนาะค่ะนี่กำลัง
เออกำลังวันห้าสามห้าเจ็ดห้าเก้าออกห้าเก้าสามเจ็ด เป๊ะๆ
อืม
อยู่ในนี่วัดปี
อืม
อยู่ในกำลังวันอ่า มาที่นี่
เดี๋ยวปู่ถ่ายจักหน่อยกำลังวัน
กำลังวันคันที่ท้ายเอาเล่มพุ่นมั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 นชัดเจนกว่า
อืมบ่ค่ะ
ขณะนี้ขณะนี้อาจารย์ลงลงโต ลงโตกันเอาไว้
อืม
อ่าเดี๋ยวนั่นก่อนเดี๋ยวเสียวให้เออเดี๋ยวเดี๋ยวเสียวมาให้ไทย
นี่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 ต้น ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ
เดี๋ยวเสียวมาให้ไทย
ค่ะ
ลงเอาไว้ก่อนเดี๋ยวมาให้ เดี๋ยวมาถ่าย
ค่ะพี่น้องอันนี้สูตรรวยไม่ต้องกลับนะคะพี่น้องเด้อสูตรรวยไม่ต้องกลับของ ปูสี่หาเด้อค่ะพี่น้อง สูตรรวยไม่ต้องกลับปูสี่ห้า
นี่คือกำลังวัน
อืม ค่ะ
นี่คือร่อง
ค่ะ
ขันเฮาเสียวตัวนี้เป็นตัวร่องที่หาลอตเตอรี่เฮาเอาตัวนี้มาใส่
ค่ะ
เนี่ยคือยังงวดวันจันทร์มันเอางวดวันอาทิตย์มันออกหกหนึ่งแล้วก็หกเก้านี่ หกเก้ามันอยู่นำกัน หกสามหกเก้านี่ตัวร่องอันนี้แต่ว่าแถวนี้ตัวเด่น
ค่ะ
นะให้ F ให้ เอฟ ซี หรือว่าทุกคนเข้าใจว่า กำลังวันตัวนี้นี่เอามาใส่แค่แถวหน้านี่คือหลักแสนหลักล้าน
อืม
แต่ว่าตัวนี้นี่คือเอาทุนขึ้น
ค่ะ
แล้วก็สามารถออกน้ำกันได้แต่ว่าหาตัวดับตัดเอา
อืม
นี่นะหาตัวดับตัดเอา
ค่ะ
<coughs> บัดงวดนี้มันเป็นจังซี่บัดนี้ งวดนี้วันอังคาร แปดแล้วก็ศูนย์สามห้า ทางผีแปดห้าแปดศูนย์ มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนแค่เลขสามหาก็แปดนี่ยังจังได้กะ มาตัวหนึ่งมานำกัน ห้าแปดสองไปหรอ
น่าหาแปดสองเป๊ะ
อ่าทายเอาแล้วบ่เอาไว้ให้เอฟ
ค่ะ
ซี เออ ไว้ให้ท่านผู้ชมเนี่ยสูตรอาจารย์บ่ได้เรียบเรียงมีเป็นปึก
ค่ะ
งวดที่แล้วดับสนิทเห็นบ่
ค่ะ
ดับสามสิบหกชุดขาดปัดอันนี้ดับยี่สิบชุดตรงโตขาดปัดงวดที่แล้วหนึ่งพฤศจิกายนเป๊ะเป๊ะอ่า ล่างดับสามสนิท บนดับสี่สนิทงวดที่แล้วแต่ว่างวดนี้
อืม
งวดนี้บ่บ่บ่ให้ตัวดับแบบนี้ งวดนี้เอาแค่ดับบนศูนย์ดับล่างอันนั้น
อืม
เนี่ย นี่คือชุดเต็ม
ค่ะ
ชุดเต็ม ห้าเก้าเห็นไหมชุดเต็ม
ค่ะ
ชุดเต็มล่าง ของงวดที่แล้วดอกกัน
ค่ะ
ก็เป็นแนวทาง หลายมันมีมันมีหลายเล่ม มีหลายเล่ม
อืม
เอามาที่นี่ก็ แคปเอามีซ้ำนี่
ค่ะ
เออมีซ้ำนี่ เด่นเด่นหลด นี่แล้วขันลุดตัวนี้มาแค่แรดปัดเลยแล้วนี่
อืม
แปดเจ็ดเลยนะ
คันรถคันรถมันบ่ปูคัน
เออมันอยู่ในกำลังวันแหละตัวเดิน
ค่ะ
หวยแพรตัวเดินสังเกตบ้างนะโยมนะหวยแพรตัวเดิน
ค่ะ
ตัวเดินนี่เด็ดขาดเลย เจ็ดกับเก้า นี่แหละตัวสวยๆเลย
อืม
ห้าแปดสอง
ห้าแปดสอง
สองห้า คันได้ลอตเตอรี่อาจารย์สี่ห้าเบิร์ดนั่นแหละนี่ที่ที่ให้เบิ้งนี่สองห้าสองเจ็ดสองเก้าห้าเจ็ดอาจารย์เสียวเบิร์ดเลย
ค่ะ อืม
เพราะยังตัวเดินมันดี แต่ว่าเน้นเน้นตัวนี้ข้างบนคือกันข้างบนนี่ที่ซื้อ สามตัวหน้าสามตัวท้ายสามตัวอ่าหลังสามตัวท้ายแล้วก็ธกสออมสินอยู่ในนี่ล่ะ
อืม
งวดที่แล้วอาจารย์ก็แตกออมสินงวดก่อนก็แตกธกส
อืม
แตกเบิด
ค่ะ
เลข
ครบวงจรอยู่ในนี้
ครบวงจรมัน
ค่ะ
เพราะว่ามันสูตรสูตรออมสินมันก็บ่ออกไกลจากไอ้รัฐบาลเฮาดอก
ค่ะ
ออกไล่เลี่ยกันอยู่หั่นล่ะ
ออกกันใกล้ๆกันนะปู่
เออ แล้วเลขมันหลุดยากกันคัน คือจังอาจารย์ในเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกจังซี่เห็นบ่มันหลุดยาก
ค่ะ ค่ะ
อ่างวดที่แล้วให้หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้าออกหนึ่งแปดเห็นบ่แต่ออมสิน
ค่ะ
<laughs> มันสิไปไสมันอยู่ในสูตรอยู่แล้ว
ค่ะ
เออเอาเรียกว่าเฮงๆมันมา
เอาค่ะ เอาสาธุค่ะปู่ค่ะสาธุสาธุ
อืม เออเออเจริญพรนะ
ค่ะค่ะ
เออโอ้จดไว้ดีไว้จังซี่
สาธุ
บ่เอาใบนี้ไปนำนั่นล่ะไว้ไปสรุปให้เพิ่นนั่นคืออันนี้คือสามตัวไม่
ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะนี่เป็นสูตรอาจารย์ต้นเศรษฐีเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ สูตรปู่สี่หาเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ เป็นสูตรปู่สี่หาเนาะค่ะ สูตรสามตัวเน้นๆไม่ต้องกลับเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สูตรนี่สูตรสูตรรวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเด้อค่ะ นี่เด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ คลิปนี้แอดกาขอฝาก พี่น้องป้องปายไว้พิจารณาเนาะค่ะหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ พี่น้องถ้ามักกะจัดถ้าคัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้องเด้อค่ะถ้ามักตัวใดก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ สูตรไม่ต้องกลับเนาะค่ะของอาจารย์ต้นเศรษฐีหรือว่าปูสี่หาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หรือว่าปูสี่ห้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะพี่น้องเด้อค่ะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขอให้พี่น้องป้องปายทุกๆท่านเนาะค่ะเฮงเฮงรวยรวยค่ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ